สวัสดีครับพบกับผม Tun single นะครับวันนี้เกมที่ผมจะ cast คือ BULLY นะครับผมจะมา แบบ เล่นแบบการการทำภารกิจด่านที่ต้องแข่งจักรยานนะครับใช่ ทุกคนก็ อาจจะ รู้แล้วหรือยังไม่รู้บางคนก็รู้บางคนก็อาจจะไม่รู้ผมอยากจะบอกว่าการแข่งจักรยานเนี่ย แต่ถือว่าโกงก็ได้แต่ถือว่าไม่โกงก็ ก็น่าจะได้ เพราะว่าที่ผมจะเล่นให้ดูเนี่ย มันต้องใช้สิ่งสิ่งนี้ แล้วมันก็ทำให้เพื่อนๆที่เล่นอยู่เนี่ยไม่เมื่อยมือครับทำเล่นแล้วมันไม่เมื่อยมือครับเดี๋ยวจะเล่นให้ดูครับมันไม่เมื่อยมือยังไง ทุกคนเห็นแล้วต้องร้องอ๋อทันทีแล้วครับโอ้ทำได้ด้วยเหรอเอ้ยทำยังไงอ่ะเอ้ย อะไรยังไงเออ เจ๋งว่าไม่เคยรู้มาก่อนเลยอะไรประมาณนี้ เดี๋ยว จะเล่นให้ดูนะครับ แต่ไม่รู้จะชนะหรือเปล่า จะเล่นให้ดูเนี่ยเออ ลมโหลดแป๊บนึง ลมโหลดลมโหลด มาแล้วเราอยู่กับ BULLY ครับตอนนี้ ผมก็ได้เล่นไปคร่าวๆไป ไปไปบางส่วนแล้วใช่ผม cast ของเกมเพโทรนะครับ เราออกจากบ้านกันเลยครับเดี๋ยวเราจะไปทำ mission แข่งจักรยานนะครับ แต่ไม่รู้จะแข่งได้หรือเปล่าเพราะไม่แน่ใจว่ามันต้องแข่งช่วงตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนนะ ใช่ อันดับแรกนะครับแล้วก็เดินแบบ ไปก่อนนะครับ ที่ผมเล่นเนี่ยผมเล่นเคลียร์มาหมดแล้วครับตอนนี้จบจบหมดทุก ทุก mission แล้วแต่ว่า มันก็ยังเล่นได้อยู่แบบเล่นแข่งจักรยานอะไรประมาณนี้
I've taken bribes from pharmaceutical reps, and I don't mean the free
ใช่ มันมีภารกิจย่อยๆที่เป็นดาวสีแดงๆอ่ะ ภารกิจย่อยๆที่เป็นดาวสีแดงๆใช่ มันถ้าเล่นตอนนี้มันให้ไปเล่นเกมตู้แล้วก็ แล้วก็เก็บคะแนนให้ถึง ร้อย เออเก็บถึงพันได้อะไรไม่รู้ผมไม่เล่นนะเพราะว่ามัน มันยากเกินไปครับ เดี๋ยวเราจะมาแวะเกียนกับสารนี้ก่อนครับ
Oh, hi! <laughs>
โอ้ยตัวเอง
Hey, honey, I have something to show you.
I'm feeling really
Gotta go.
<laughs>
Need to stop kidding.
ขอแบบดื่มๆสักทีเลย
shy.
You got something on your lips.
เอ้ยเข้าเรียน แล้ว ไม่ต้องครับ เราต้องเรียนกันแล้วจังหวะนี้ โอ้โห
Oh.
ที่รักครับโอ้โหโอ้โห โอ้โห
Uh.
อือหือโอ้โหฟินกันไปเลยครับตอนนี้ โอ้ย
Mmm.
ฟินกันไปเลย ครับ
That was
โอ้ยเราก็ไปทำ mission ต่อครับ
nice.
โอ้ยตามมาเลยไอ้หนูโอ้ยตามมาแล้วตามมาแล้ว เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะยังไม่รู้แล้วครับ เกี่ยวกับตัวฮอปกินนี่ครับ ถ้าเกิดเรามีดอกไม้เนี่ยเราเราเรากดอย่างเงี้ย แล้วมัน แล้วมันมีเป็น เป็นเป็นรูปดอกไม้ขึ้น เป็นรูปดอกไม้ขึ้นมาเนี่ย ถ้าเราไปกดที่ผู้ชายบางคนที่มีรูปดอกไม้ขึ้นเนี่ยฮอปกินเนี่ยสามารถอยู่กับผู้ชายคนนั้นได้ครับพูดง่ายคือเป็นเกย์ นี่เอง ครับ
Sorry, but I have to go study.
โดยเฉพาะกับผู้ชายที่หน้าขาวๆอ่ะ เดี๋ยว จะ
I didn't tell Mom about that at all.
เดี๋ยวจะไปทำ mission ก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาเกียนกันเดี๋ยวเราทำ mission ก่อน ต้องหาผู้ชายที่หัวทองทองอ่ะ เออเนี่ยผู้ชายเนี่ยผู้ชายเนี่ยเนี่ยคนเนี้ย
Doofus!
Oh, please leave me alone.
ดึงเกงมันจะเอา ไม่ได้ครับ มี mission ไหม ออกทำไปแล้ว นี่ เดี๋ยวมันมาทำอะไร นี่ครับ
You okay? Your move, Dillweed.
ไม่โอเค
Come on, I was just kidding around.
แล้วไม่โอเคแล้ว เราบอกวิธีการโกงการแข่งจักรยานครับ ไม่ต้องเมื่อยมือครับ มาที่ลานจอดครับ เห็นไหมครับ แล้วก็เอามอไซค์นี่ครับ ขี่มอไซค์นี่ไปแข่งเลยครับ ทุกคนอยากจะว่า เฮ้ยทำได้ด้วยเหรอทำได้ไงอ่ะ เฮ้ยเจ๋งว่ะ อันดับแรกครับ เราต้องไปที่สวนสนุกก่อนครับ อันดับแรกเราต้องไปที่สวนสนุกครับ แล้วเราก็ไปเล่นเกมในสวนสนุก แล้วก็ เก็บเงินซื้อมันมาครับ มันก็จะสามารถทำได้ครับ เออเออเออ เฮ้ยช่วยแล้วช่วยแล้วโปลิสตามมา ถ้าเกิดเราเล่นใน
Get back to school!
ไม่ว่าจะเป็นในเกม พี ทู พี วัน Xbox หรือว่าเกมคอมอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มัน สามารถที่จะ ที่จะโกงได้เหมือนกันครับ แต่ประเด็นเนี่ย ผมเก่งไปหมดแล้วเออ เดี๋ยวเราไปเกียร์ก่อน เราขอไปเกียร์ก่อน เพราะว่าเก่งหมดแล้วต้องไปอีกเมืองนึง ไปเกียร์ก่อน แล้วจะบอกเคล็ดลับอะไรให้อย่างหนึ่ง อุ้ยโทษที บอกเคล็ดลับอะไรให้ฟังอย่างนะ ว่า เฮ้ยโปลิสคิดมาแล้ว ว่าถ้าเกิดวิชาศิลปะเนี่ยเออวิชาศิลปะเกิดไปแล้ว วิชาศิลปะเนี่ย วิชาศิลปะเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นผ่าน mission ครบ มันจะมีกี่กี่วะมันมีห้าใช่ไหม ไม่รู้เกมคอมมันมีเท่าไหร่แต่ว่าเกมไปตูมันมี มันมีห้าระดับ ถ้าเกิดเพื่อนๆทำครบหมดทั้งห้าระดับแล้วแล้วมันยังแล้วมันยังแล้วมันยังขึ้นอยู่อ่ะ แบบแล้วมันยังขึ้นว่าต้องต้องเรียนวิชาศิลปะอีกเพื่อก็ไปเรียนอีก ไปเรียนเรื่อยๆแบบมันมันขึ้นก็ต้องเรียนต้องเรียนไปเรื่อยๆแล้วพอเรียนไปสักพักเนี่ย มันก็จะได้กล้องตัวใหม่มาเป็นกล้องดิจิตอลที่แบบ ถ่ายภาพสี แต่ตอนนี้ผมก็ได้กล้องดิจิตอลเหมือนกัน เนี่ย เนี่ยครับ ถ่ายภาพสี เนี่ย ต้องเรียนไปเรื่อยๆครับมันถึงจะได้ครับ เนี่ยครับต้องเรียนไปเรื่อยๆมันถึงจะได้ปกติมันจะเป็นภาพขาวดำใช่ไหม แต่ว่าถ้าถ้าดูผ่านผ่านกล้องเนี่ยมันจะเป็น เออไอตอนอัดเนี่ยมันเป็นภาพแบบนี้นี่หว่าขาวดำแต่ผมเป็นภาพสีนะ ผม เดี๋ยวเรามาดูวิชาก่อน
Why is my Hey, buddy.
เล่นเรื่องนี้แล้ว ภาษาอังกฤษสามครับเราไม่เข้าครับภาษาอังกฤษครับเพราะว่าเรา เราไม่อยากเรียนแล้วมีเทคนิคครับในการชกกับเพื่อนครับเราแค่จับคอมันนี้เดี๋ยวไปหาเรื่องมันก่อน วิธีวิธีหาเรื่องครับไม่ว่าจะชกกับอาจารย์หรือว่าชกกับใครก็แล้วแต่ก็ไปชกกับมันนะ เอาโคตรอ่อนเลยแก
I thought I was a good guy, Jimmy.
พอเราชกกับมันเสร็จแล้วเราก็มาที่ถังขยะเนี่ยมาเลย ไหนอะมันมาไหน
Snot?
จับคอมันมาครับแล้วก็ลากไปที่ถังขยะแล้วก็ ทำแบบนี้
You really squashed my
ครับ
I guess you are trash.
cupcake, dingus!
ทีเดียวจบครับ ต่อให้เพิ่งเล่นมาก็ตามครับต่อให้เจอแบบที่เพิ่งเล่นที่แบบเจอแบบที่เป็นบอสอะไรลากมาถังขยะจบครับ ต่อให้เป็นอาจารย์ก็ลากมาที่ถังขยะครับจับคอลากไปถังขยะจบครับทุกอย่างจบครับ แบบนี้เป็นการโกงที่ให้ดีครับ แต่ผมจะสาธิตให้ดูนะครับเดี๋ยวเจออาจารย์เจอแล้วนี่ครับ นี่ครับอาจารย์ครับ
Class is
ชกครับแล้ว ก็
The beating I'm about to administer will give me no pleasure, I assure you.
มาที่ถังขยะ ไอ้เหี้ย โดนจับไปแล้วโทษทีว่าจะเรียนให้ดูแล้วไง ไม่รู้จะอุ้ยเรียนภาษาอังกฤษสามโอ้ย โชคดีที่เรียนภาษาอังกฤษนะครับไม่ใช่ไปตัดขยะอีก
Crabblesnitch really likes the sound of his own voice.
That is what you get, punk!
ตัดหน้าตัดหน้า
Real learning is unstructured. That's what I've always said.
ภาษาอังกฤษ บอกตามตรงเลยว่าเราไม่เรียนครับ เพราะเราไม่เป็นครับออกไปเลย
I'm afraid I can't give that a passing grade.
ทำได้แค่สองครับ ปกติมันต้องทำให้ถึงสามใช่ไหมมันถึงจะจะแบบเออของของเกมคอมไม่รู้นะแต่ของเปโทเนี่ยมันต้องทำให้ถึงสามเนี่ยมันก็จะได้แบบความสามารถพิเศษมาเลยมันนะใช่เออรอก่อนมันจะมีแข่งเดี๋ยวเราไปแข่งไหนเนี่ยอาจารย์เดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวรอไปที่ถังขยะก่อนเดี๋ยว รอ
Hate it here so much.
นะ
Please, nobody hurt me today. I'm telling!
I'll teach you to think bad thoughts.
ไอ้ โดนจับอีกแล้วทำไมวะบ้าเอ้ยเย้ย
Boring and pointless.
เราไปทำ mission ก่อนมีหรือเปล่าปกติมันมีนะแต่ว่าผมเล่นจบแล้วแต่มันตรงน่าจะไม่มีเอาเป็นว่าบอกให้รู้คร่าวๆไว้ก่อนนะคือใช้รถมอเตอร์ไซค์นั่นน่ะเออไปแข่งจักรยานตอนแรกเราต้องไปเอามอเตอร์ไซค์มาก่อนแล้วก็เดินเข้าไปที่มันแข่งจักรยานแล้วมันก็จะสามารถใช้มอเตอร์ไซค์ได้แค่นี้ไม่ต้องเมื่อยมือแล้วเวลากดอ่ะเออต้องเมื่อยมือ
I'm gonna tell someone.
โอ้ยชกกันแล้ว
Look at the pipsqueak go!
พวกนี้เชียวไอ้โอ้ยแกชกมันนี่เออชกชกชกมันแบบนี้เอออุกซ้ายอุกขวาเนี่ยเนี่ยเออ
Come on, Pansy!
เอออุกซ้ายอุกขวาเนี่ยเออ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 ทีมันทีมันเออเออเชียร์เชียร์ต้องก็อยากเชียร์
You're dead! Your mama hits better!
เนี่ยตัวหน้าขาวๆเนี่ยมันคือเกย์มันคือเกย์
Bullworth, you're a coward! I can still fight!
ถ้าเรามีดอกไม้เราสามารถปลูกมันได้ครับถามว่าดอกไม้นี่เอามาจากไหนครับไม่ต้องซื้อครับไม่ต้องซื้อทุกคนโง่ครับไปซื้อครับเราไปหอหญิงครับสามารถมาไปที่หอหญิงครับเรามาเด็ดดอกไม้ครับจะเอากี่ดอกครับเราเข้าไปเลยครับตรงนี้เด็ดไปแล้วเด็ดไปแล้วนี่ครับนี่ครับจะเอากี่ดอกครับเด็ดไปเลยครับมาที่หอหญิงครับแล้วก็เด็ดดอกไม้ครับและเราก็จะไปหาผู้ชายคนนั้นเดี๋ยวจะทำให้ดู
Come on! Disappear, sit back.
คนนี้ใช่หรือเปล่า
You're not allowed to do. Hey, uh, how's it hanging?
I can't wait for someone to break the rules so I can beat.
You know I don't like to count.
นี่ครับ เห็นไหมครับเพื่อนเห็นไหมครับเป็นดอกไม้แล้วนี่ครับขอมอบดอก
What's going on?
ไม้ในสวน
What do you think? You're in luck, baby.
เป็นหมู่ภาษา
I really like your present.
นี่ครับ ออกกินเพี้ยนไป
It's just you and me, babe. You're amazing, you know that? Hi! I, I mean you!
ออก กินเพี้ยนไปนี่ไงครับนี่ไงครับเรามาดูฮอปกินครับใน part แบบว่าเออ
This is just like one of those romance movies.
โอ้โห กิ๊กมาแล้วกิ๊กมาแล้วตัวเองเปลี่ยนไปไม่น่าเลยเอออะไรเนี่ยโอ้ยเราก็จีบโชว์เลยเอ้ยไม่ตัวเองก็ขอโทษก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้ตัวเองเอ้ยกรรมกรเอ้ยกำลังกำลัง นี่
I think you should kiss me. Hey, Jimmy.
นี่
You're incredible.
จบโชว์แล้วตอนนี้
Um... Come here.
ตรงอาจารย์เนี่ยไม่เขียวแล้วไม่แคร์แล้ว
Oh.
โอ้ย ไม่แก่เลย
I can't wait to watch the game.
อ๋อ
Do you think anyone saw?
ฟินกันไปเลยทีเดียวครับตอนนี้
I wish
เอาเป็นว่าเพื่อนๆครับถ้าเกิดไปเจอศัตรูหรือเจออาจารย์ที่แบบจะจับเราเนี่ย
team.
ให้เราให้เราจับคออาจารย์เข้าไว้ครับจับจับคออาจารย์อะแบบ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 จับตรงเนี้ยเออแล้วก็ลากไปที่ถังขยะเนี่ยใช่
You saw it, and now you're covered in trash.
ทำแบบเนี้ย ทุกอย่างจบครับไม่ว่าศัตรูจะตัวใหญ่แค่ไหนหรือมีพลังเยอะแค่ไหนถ้าเราทำแบบนี้จบทุกรายครับใช่ครับจบทุกราย
I'm sure you're
ใช่ครับจบทุกรายจริงๆครับเนี่ย
Come on, man, come on. You're tough, right?
เดี๋ยวจะไปทำ mission ให้ดูก่อนครับเฮ้ยเกรียนครับโคตรเกรียนเลยครับ <coughs> เป็นเซลล์นี่วะ
And I feel good.
ใช่ปะ เฮ้ยเป็นเอ้ยใครทำเหี้ยอะไรกูวะเมื่อกี้เหมือนจะเอาอะไรเฮ้ยมามาแล้วมาแล้วมาแล้วไหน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 มาแล้วมาแล้ว mission มาแล้วนี่ไม่ใช่ครับเดี๋ยวเอานี่ครับขี่ไปแล้วครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าผมจะชนะหรือเปล่าครับแต่เออนี่ครับนี่นี่ครับจอดมาครับแล้วก็เดินเข้าไปหามันเลยครับถอยหลังก่อนถอยหลังก่อนไปถอยหลังก่อนนี่นี่ไงครับรู้นะครับนี่วิธีการโกงแบบว่าแบบเออนี่แหละคือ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 โกงแล้ว นี่เห็นไหม
We're gonna win because we're better.
ครับ
Challenge.
เห็นนบกินไหมเห็น นบกินไหม
Mama's boy's got nothing
นี่ผมไม่แน่ใจว่าจะชนะหรือเปล่าครับแต่ว่าก็มันคือมันไม่เมื่อยมือคือมันไม่เมื่อยมืออ่ะเออเอาเป็นว่าแค่แค่นี้ก่อนแล้วกันเกิดก็ผิดพลาดแล้วครับทางเทคนิคก็พบกันใหม่ครับผม Tansingle ครับ